เมื่อหยุดสูบบุหรี่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับร่างกาย หลังเลิกสูบ 20 นาที ความดันโลหิตเริ่มลดลง หลังเลิกสูบ 2 ชั่วโมง ความดันโลหิตจะกลับสู่ระดับปกติ หลังเลิกสูบ 12 ชั่วโมง ระดับก๊าซออกซิเจนในเลือดจะกลับมาอยู่ในระดับปกติ หลังเลิกสูบ 1 วัน ความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจจะลดลง หลังเลิกสูบ 2-3 วัน การรับรู้รสกลิ่นดีขึ้น หลังเลิกสูบ 2 สัปดาห์ เลือดไหลเวียนดีขึ้น หลังเลิกสูบ 3 วัน สารนิโคตินจะไม่เหลือในร่างกาย หลังเลิกสูบ 3 สัปดาห์ การไหลเวียนของเลือดเริ่มกลับสู่สภาพที่ดี หลังเลิกสูบ 30 วัน ปอดทำงานดีขึ้น การไอจากการสูบบุหรี่ลดลง หลังเลิกสูบ 3-9 เดือน มีพลังกำลังในการทำกิจกรรมต่างๆที่ดีขึ้น หลังเลิกสูบ 1 ปี ความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจลดลงครึ่งหนึ่ง หลังเลิกสูบ 5 ปี ความเสี่ยงหลอดเลือดตีบตันจะลดลงเท่ากับคนที่ไม่สูบบุหรี่ หลังเลิกสูบ 10 ปี ความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งจะลดลงครึ่งหนึ่ง หลังเลิกสูบ 15 ปี ความเสี่ยงจากโรคหัวใจเท่ากับคนที่ไม่สูบบุหรี่ กำจัดบุหรี่ออกจากชีวิต ทวงคืนสุขภาพดีๆ คุณทำได้แน่นอน เอินเวย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณค่ะ ซ่อมแซมปอด ฟื้นฟูสุขภาพเชิงบูรณาการ นวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399